คุณผู้ชมกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของหมอความมหาชนนะคะ วันนี้เนี่ยจะพูดกันถึงเรื่องของวงการผ้าเหลืองกันหน่อยค่ะ
อาจดงขมิ้นยุทธจักรนี้
โอ้โห ล่าสุดสั่นสะเทือนอีกแล้ว
ทำไมฮะน้องแอ ล
Talk of the Town มีพระรูปหนึ่งค่ะ
ว่า
สลัดจีวรแล้วก็ใส่วิกเป็นสาวผมยาว
อุ้ย อ้าว
แปลงร่างไปเข้าคลินิกเสริมความงามคุณผู้ชมไปเติมโบท็อกซ์ไปฉีดกลูต้า
เอ้ย โอ้โห
ทำได้หรือเปล่า
นี่จริงๆแล้วมันเป็น ถามว่าหนึ่งถ้าทำแบบนี้นะบอกว่าหนึ่ง
ค่ะ
มันเป็นโลกาวัชชะท่านผู้ชมถ้าย้อนไปหลัง ประมาณสัก5-6 ปีสมัยผมเป็นหนุ่ม
ค่ะ
มีนาตาลีร้อยหน้า
อืม
เป็นนักศึกษาของมหาลัยแห่งหนึ่งของสงฆ์
ค่ะ
โอ้โหกลางวันเนี่ยเป็นพระกลางคืนแต่งหญิงเที่ยวผับเที่ยวเทค
โอ้โฮ
แล้วใช้รถหรูและที่สำคัญที่เจ็บปวดที่สุดนะครับที่ผมได้ข้อมูลมาสมัยนั้นดูใน
ค่ะ
Google ย้อนหลังได้เลยฮะ เป็นตำแหน่งช่วยพระผู้ใหญ่อยู่
โอ้โฮ
คอยจัดดอกไม้อะไรต่างคือเราเข้าใจนะคือเรื่องนี้บางทีพระผู้ใหญ่เขาเอามาใช้เรื่องของใช้งานเรื่องการดูแลงานวัดกิจการต่างๆแต่ถ้าเกิดแบบนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ค่ะ มันก็ไม่เหมาะสมเนาะ
มีบางคนเสริมอก
ค่ะอืม
ครั้งหนึ่งตอนนั้นที่ผมทำคดีเรื่องนาทีร้อยหน้าเราได้ข่าวเบาะแสแถวบางแถวมิสทีน
ค่ะ
นะฮะขออนุญาตนะฮะปรากฏว่าวัดแห่งหนึ่ง ไปเคาะเรียกเจ้าวาด
ค่ะ
ขออย่างนี้เลยนะเปิดมาเลยใครคะอุ้ยพอเห็นเราตกใจเป็นพระแต่เสียงผู้หญิง
อา อา โอ๊ย
จริงๆไม่ถูกสะดุ้งเลยอุ้ยทนายเป็นเสียงเลย
ไม่คิดว่าเป็นจะเจอพี่สงกรานต์ อา อ้าว
มาหาใครคะ <laughs> จริงๆเต็มทีเลยในเรื่องนี้ในวงการของยุทธจักรโดมินเนี่ยคือพระเดชพระคุณท่านหนึ่งถ้าเอ่ยถึงเนี่ยท่านเจ้าคุณพระพยอมกัลยาโนแห่งวัดสวนแก้วน่ะท่านมาพูดโดนใจพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเลยนะ
<laughs> แปลงร่างทันทีเลย ค่ะ อืม ค่ะ
อยากคุยกับน้องแอล
อยากคุยค่ะ อยากจะรู้เหลือเกินว่าเคสนี้เนี่ยจะเข้าข่ายอาบัติปาราชิกไหมอะ
อยากรู้อยากรู้
ค่ะ อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะนมัสการค่ะท่านพระพยอมคะ
กราบนมัสการครับพระเดชพระคุณครับ
เจริญพรสวัสดีจ้ะ
ค่ะ
หลวงพ่อครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ผมเชื่อว่าหลวงพ่อเนี่ยบู๊มาตั้งแต่ต้นหลายสิบปีมาแล้วเรื่องนี้ และเห็นแบบนี้หลวงพ่ออยากจะบอกอะไรกับทางหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบแล้วก็พระเถระผู้ใหญ่เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าส่วนมากเนี่ยพระผู้ใหญ่มักเอาประเภทที่เป็นข่าวเนี่ยเอาไปช่วยงานบ่อย ท่านบอกเลยฮะท่านไม่ต้องห่วงนะท่านลุยได้เลยถ้ามีอะไรผมรับผิดชอบเองฮะ
คือพระพวกนี้นะเขาบวชลวงไม่ได้บวชเรียน
ครับ
อืม
ถ้าบวชเรียนก็มีปัญหานี่บวชลวง
ครับ
ค่ะ
ลวงโลกบวชลวงโลก
อืม อืม
ก็ทำตัวอย่างเงี้ยที่จริงคำว่าแต่งหน้าแต่งตาไปผิดไปเล็บเป็น ทำให้มันแลแต่งตึงเป็นหญิงเป็นอะไรก็ตาม
ครับ
เขาตรงกันข้ามประพฤติตรงกันข้ามตะวันที่พระอุปัชฌาย์บอก
โอ้โห
พระอุปัชฌาย์จะแนะนำวันบวชวันแรกทุกองค์ว่า ต้องเจริญกรรมฐานบทนี้นะ
ครับ
ผมขนเล็บฟันหนัง
อืม
หนังเล็บฟันขนผมอะไรเนี่ยให้ทวนพิจารณาว่าฟันมันเกิดในที่ที่ไม่น่าจะอยู่เลย
อืม อืม
ค่ะ
มีน้ำเลือดน้ำลายอะไรเสลดเต็มไปหมด แล้วกลิ่นของมันก็ไม่ดีสีสันมันก็ไม่สวย
อืม
หน้าที่ของมันก็เคี้ยวบดอะไรต่างๆ
ครับ
พระอุปัชฌาย์สอนเนี่ย ถ้าพระทุกองค์เจริญกรรมฐานทั้งห้านี้
ครับ
รับประกันได้ว่าจะไม่เพี้ยน
อืม
จะไม่ไปเลิบหน้าพอกหน้าพอกตา ไปเติมไปเสริมไปแต่งไปเข้าร้านเสริมสวยอะไรอย่างเนี้ย
บาง
ค่ะ
ที่ไปนะ
คนเสริมอกเลยนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
โอ้โห
ใช่
เสริมอกเลยอ่ะวันนั้นผมเคยไปเจอที่ผมบอกอ่ะไปหาเจ้าวาดวัดหนึ่งเพื่อได้รับเบาะแสมา
พระตา
ผมตอนเขาไม่เห็นหน้าผมนะผมถามว่าหลวงเจ้าวาดอยู่ไหมครับผมตะโกนไป พอผมเปิดมาถามใครคะ <laughs> สะดุ้งเลยอาจารย์ อาจารย์จะบอกไงพระผู้ใหญ่ที่เอามาช่วยงานแบบเนี้ยจะฝากไงดีฮะ
ก็ต้องขอบอกว่าถ้าเป็นพระต้องอย่าลืมนะปรุงไว้บ้างอย่าปรุงให้มาก
ครับ
แต่พระผู้ใหญ่ก็ต้องฝาดบ้านตอนนี้ตำรวจก็บอกเขาฝาดบ้าน
ครับ
ทหารอะไรก็เริ่มฝาดบ้านนักการเมืองก็เริ่มฝาดบ้านโรงเรียนครูอาจารย์ตอนนี้สังคมมันเริ่มเละเทะไปหมดแทบทุกองค์กร
อืม ครับ อืม ครับ
ไม่มีตัวไหนเลยจู่ๆจะมีผอ.แย่งอาหารเด็กกินอย่างนี้มัน ไม่เคยมี
ค่ะ
อืม
ตอนนี้
หลวงพ่อคะอย่างเคสนี้ที่จังหวัดพะเยาอะค่ะเห็นบอกว่าพระรูปนี้เนี่ย
สังคมนะ
สลัดจีวรทิ้งเลยนะแล้วก็ใส่วิกค่ะแล้วก็ไปเข้าคลินิกไปเติมโบท็อกซ์ไปฉีดกลูต้า
อ่า โอ้โห เออ เออ โอ้โห
อย่างนี้เข้าข่ายอาบัติปาราชิกไหมคะ
ถึงขั้นโลกวัชชะครับ
เป็นโลกวัชชะแค่โลกติเตียนแต่ถ้าทำบ่อยๆพระอุปัชฌาย์หรือเจ้าอาวาส
อื มอืม
ต้องอุปนิเขยกรรม
อืม
คือไล่ออกเสียจากวัด
อืม
ให้ไปพ้นเสียจากวัดถ้าขืนปล่อยไว้วัดก็เสียหายและประชาชนรอบวัด
ครับ
ก็ต้องทำเหมือนเมื่อ2 วันเนี้ย
ครับ
จำได้วัดหนึ่งชาวบ้าน100 กว่าคน
โอ้
ไปไล่เจ้าอาวาสให้ออกไปพ้น
อืม
เพราะว่าทำอะไรไปอยู่ห้องน้ำ
อืม อ่า
ห้องส้วมกับสีกาเลยห้าม
เขาบอกว่าด้วยความเป็นห่วงสีกากลัวขัดห้องน้ำไม่ไหวหลวงพ่อก็เลยไปถือแปรงขัดด้วยก็บอกเรามาว่าอาตมาอย่างนี้ได้ไงโอ้ผมฟังแล้วมึนนะหลวงพ่อฮะ
ค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกแผลพระแผล
อืม
พระแท้
ครับ
พระแท้ไม่แผลรัดไปเลย อย่างนี้พระแผล
เออ อ่า
ตอนนี้พระแผลกับพระแท้เนี่ยพระแผลจะนับแค่มากนับวัน
ค่ะ
อืม
มากขึ้นมากขึ้น
ครับ
ค่ะหลวง
ตอน
อืม
พ่ออยากจะฝากอะไรไปถึงเจ้าคณะจังหวัดพะเยาหรือ
นี้คณะปกครอง
เจ้าตำบลเจ้าอำเภอเจ้า
ว่าสำนัก พศอะไรอย่างนี้หน่อยไหมคะเคสนี้ค่ะ
ครับอืม
ก็ทั้งสองฝ่ายทั้งพศและก็ทั้งเจ้าคณะตั้งแต่ตำบลถึงจังหวัด
ค่ะ
ถ้าปัดฝาดบ้านวัดของท่านจังหวัดสะอาด
อืม
เรื่อง นี้พระศาสนาก็จะมีหน้ามีตาเชิดชูอยู่ที่จังหวัดพะเยาหรือจังหวัดของท่านแต่ละท่าน ถ้าไม่ ปัดฝาดบ้านวัดให้สะอาดพวกนี้เป็นตัวลกตัวสกปรก
อืม
ของพระศาสนาแต่ญาติโยม
อืม
ขอฝากไว้นิดนึงนะว่า
ครับ
ไปหนักใจอย่าไปร้อนใจอย่าไปทุกข์ใจว่าศาสนาจะเสื่อมหมด
อืม
เพราะ 2,000 กว่าปีอยู่มาได้
ถูก
มีพระแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเป็นช่วงๆและเมื่อครั้งก่อนเกิดหนักที่สุด
ครับ อืม ครับ
คือสมัยพระเจ้าอโศก
อ่า
อืม
พระเจ้าอโศกประหารพระไป500 ลูก
ครับ
ค่ะ
ที่ทำผิดนอกลู่นอกทางเนี่ย
อืม อืม
นั้นพุทธเจ้าจึงเปรียบวินัยของธรรมของท่านธรรมวินัยของท่านว่าเหมือนทะเลใหญ่
ค่ะ
ครับ
เมื่อมีขยะลอยมาในทะเลคลื่นก็จะซัดขึ้นฝั่ง
อืม อืม
เนี่ยซัดไปปีละเป็นสิบสิบองค์แล้ว
ครับ
ตั้งแต่นิกรยันตะพุทโธอะไร
อืม
ก็ไปมาเรื่อยๆซัดขึ้นฝั่งไปเรื่อยๆ
ครับดีฮะ
ไม่ต้องห่วง
ครับ
ค่ะหลวงพ่ออย่างนี้จะเรียกศรัทธาจากประชาชนยังไงคะ
อืม ยังไงฮะประเด็นคุณบอกเลยฮะบอกว่าไอ้ส่วนที่มันน้อยเนี่ยมันเป็นพวกเหมือนกาฝากที่มันแฝงเหลือบลิ้นลายกับศาสนาหรือเปล่าฮะพระเดชพระคุณนะ
ที่ผ่านมาเนี่ย เออ ค่ะ
อันดับแรกโยมต้องแยกคนกับ ธรรมวินัยหลักการเนี่ยเป๊ะ ให้ละชั่วทำดีทำจิตให้บริสุทธิ์ยังอยู่เป๊ะ
อืม ครับ
แต่คนที่มาละไม่ได้ละไม่เป็น
อืม
ละไม่หมด
ครับ
ก็กลายเป็นคนที่เป็นขยะศาสนาไป
อืม
แต่ในถ้าญาติโยมรู้จักแยกแยะด้วย
อืม
ส่วนหนึ่งยังมียังที่น่ากราบน่าไหว้ก็ยังมีอีกเยอะ
ค่ะ
ครับ
และขอฝากพระคุณเจ้าทั้งหลายน้องท่านที่บวชที่หลัง
ครับ
ค่ะ
ถ้าสืบศาสนาไม่ได้
ครับ
อยากจะไปสืบพันธุ์สืบอะไรก็ขอให้ไปทางหนึ่งอย่ามาอยู่ให้ลกศาสนาลกวัดเลย
อืม
ค่ะ
นี่
ญาติโยมจะได้ อิ่มใจบุญและกุศลที่เขาทำให้เป็น
อืม
ค่ะ
เนื้อนาบุญกันหน่อยนะ
ครับ
อย่าทำตัวเลวเป็นเนื้อนรกเลย
ค่ะ
โอ้โหนี่อาจารย์สัมพันธ์ที่วัดสวนแก้วไงบ้างอาจารย์อีก1
<laughs>
นาทีอาจารย์อะไรฮะ
อ้าวตอนนี้ที่วัดก็
มีอะไรอาจารย์
ผลไม้ล้นวัด
โอ้โห
โอ้โฮ
ตอนนี้ต้องปรับสังฆทาน New Normal ธรรมดาวัดอื่นก็จะมีสังฆทานเป็นถังเป็นน้ำมันพืชเกลือน้ำปลาแต่ที่วัดนี้จะมีผลไม้ใส่กระเช้า
ครับ โอ้โห
พอถวายพรถวายทานเสร็จปั๊บพระให้พร
ครับ
โยมก็รับกลับไปทานเป็นอาหารบุญ
โอ
ค่ะ
้ดีอาจารย์
บุญก็ได้ไส้ก็เต็ม
อนุโมทนาด้วยนะคะอืม
ครับ วัดสวนแก้วนี่ไปได้ง่ายนะแถวบางใหญ่นนทบุรีถูกไหมพระอาจารย์
โอ้ถนนทางสะดวก
ไม่มีวันหยุดนะอาจารย์นะครับ
ไม่มี
ใครที่ตกงานก็ไปหาวัดพระอาจารย์ได้นะ
แต่
ไม่มีข้าวกินก็ไปได้นะคะ
ใช่ มาได้เลย
แต่ต้องไปสุจริตนะไม่งั้นจะโดนด้วยฝาบาทตีปั๊บ
อา
รับทุกคนไม่เอาอยู่สี่ขี้
อืม อืมครับ
ค่ะ
เกียดขี้เมาขี้ขโมยขี้ขอไม่รับ
อืม
นอกจากนั้นรับหมด
ค่ะ
โอ้กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณมากเลยนะครับวันนี้
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านพระพยอมคะ
ยังไงก็
เจริญพร
ฝากพี่น้องประชาชน
เจริญสวัสดีจ้ะ
ไปวัดสวนแก้วไปอุดหนุนผลไม้กันอะไรกันไปเหมาอะไรท่านผู้ชมว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดาท่านไปได้เลย
ค่ะ ค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์คนแน่นท่านไปวันธรรมดาก็ได้
ใช่ค่ะ
และผลไม้ราคาถูกจริงและมีคุณภาพด้วยไม่มีพวกสารพิษใดๆไปบ่อย
อา ค่ะ ก็ไปเข้าวัดทำบุญกันถึงแม้
ถูกครับไม่ใช่ไปเข้าวัดเอาของพระมายังไม่ทำบุญไม่ได้นะ
<laughs> ไปทำบุญด้วยค่ะ
ไม่ได้ทำบุญด้วย
คุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ก็คือหมอความมหาชนนะคะคุณผู้ชมที่ดูเราแล้วมีเรื่องอยากจะร้องเรียนเนี่ยนะคะสามารถส่งเรื่องร้องเรียนมาได้ค่ะที่แฟนเพจ
ครับ
Facebook ของรายการหมอความมหาชนนะคะและฝากติดตามรายการย้อนหลังทาง
โอ้
YouTube ของหมอความมหาชนด้วย
ได้เลยครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะติดตามกันทุกวันเสาร์กี่โมงครับน้องแอล
ค่ะ 4 โมงตรงค่ะมาเจอกันเป็นประจำแบบนี้
นี่ฮะเราเจอน้องแอลสวยๆนี้ อยู่ทางเนชั่นทีวีครับ
ใช่ค่ะหมดเวลาของหมอความมหาชนแล้วนะคะพี่สงกาญอัจฉริยทรัพย์และน้องแอลสรารัตน์รัตนสุวรรณลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ